เอา
เอาอันไหน
เอาจานมาให้เนี่ย
พอดีแต่ว่าถาไหม
ดี
เอาจานมาก่อน
ถาดไง
มันขึ้นมา ไม่ไก่ครับ
ขวดแตกวะ
เฮียข่อยใส่ข่อยแหละ
ปีกรุดเด่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน
น้ำขวดเนี้ย
ต้องมาลุ้นกันสิได้กินแล้วนี่
โอ้แม่ มันดึงบ่ออก
ดึงบ่ออกติ
ล่มเลย
มีผ่าบ่
ล่มลงเลย
ฮ้อนบ่
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ไป
ซุปไปละ
โอ้น้ำก๊อกเนี่ย
ซุปไปละ
น้ำก๊อกก็กินได้ที่ละสุกบ่มีหยังนี่ล่ะ
ยังอ่ะ มันมีแนวขีบเนาะ
เจ้าตักเอาน้ำก่อนที่หลังแล้วจังลงมาโต
เออตักเอาน้ำก่อน
เอาถ้วยมา
เอาถั่วเจียวไหม
หลายคนหลายคน
ถั่วเจียวข่อยอยู่บุญไหม
จังซี่แหละคนมีความคิด
ปีใหม่บ่ได้ถอด
อืมกี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ฮ้อน ฮ้อน
เอาไปสดยังสั่น
ตัดอยู่หมดมือความใส่รถเปียงเอาลงไปรถเปียง
บ่เดี๋ยวเอาเอากระดาษจับขวดเลยไหม
โอ้ยขวดแตกที่ดีนั่นเห็นว่าดากแตก
บ่มีหยังดอก
ดากมันแตกเออ
เดี๋ยวเอาน้ำเย็นใส่ก็น้ำแข็งแป้ง
เออ ไปเลยเอาวางไว้กัน